ฮัลโหลแม่ว่าไง ฮะ ส่งสติกเกอร์ไลน์ผิด โอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแม่ มามามาเดี๋ยวกิฟนะคะ จะสอนวิธีการป้องกันการส่งสติกเกอร์ไลน์ผิดค่ะ ตามมาดูกันเลย
การป้องกันการส่งสติกเกอร์ผิด นั่นก็คือการตั้งค่าให้มีตัวอย่างของสติกเกอร์ก่อนส่งนั่นเอง ให้มาดูที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็มองที่มุมบนขวาค่ะ จะมีรูปฟันเฟืองค่ะ จิ้มได้เลย หลังจากนั้นให้ดูตรงนี้ค่ะ สติกเกอร์ จิ้มได้เลยค่ะ แล้วหาคำว่าดูตัวอย่างสติกเกอร์ แล้วกดเปิดเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูการแชทกับเพื่อนนะคะ อันนี้คือรูปส่งสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นรูปวงกลมแล้วก็หน้ายิ้มอยู่ค่ะ จิ้มได้เลยค่ะ สมมุติว่าเราต้องการส่งสติกเกอร์คำว่าขอบคุณนะ ปกติถ้าเราไม่เปิดตัวอย่างจิ้มไปแล้ว มันจะส่งให้เพื่อนของเราเลยค่ะ แต่ถ้าเราตั้งตัวอย่างไว้ นั่นหมายความว่ามันจะขึ้นมาให้เราก่อนนะว่า คุณต้องการส่งสติกเกอร์รูปนี้ใช่หรือไม่ ถ้าเราต้องการเราแค่จิ้มที่รูปค่ะอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะส่งไปหาเพื่อนของเราทันทีเลยค่ะ ง่ายไหมคะ ลองดูอีกทีนะคะ สมมติต้องการจิ้มคำว่าโอเค จิ้มหนึ่งครั้ง มาให้เราเลือกอีกหนึ่งครั้ง แตะที่สติกเกอร์ค่ะ แค่นี้นะคะก็จะเป็นการป้องกันการส่งสติกเกอร์ผิดไปหาเพื่อนเราแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รู้ใจวัยเกษียณด้วยนะคะ